วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องออกรถวันไหนจึงจะรวยเราควรจะออกรถวันไหนดีวันไหนที่เป็นมงคลออกแล้วจะโชคดีออกแล้วจะไม่ซวยเอาละเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าออกรถเนี่ยคืออะไรบางคนคิดว่าเอ้ยไฟแนนซ์ผ่านหรือเปล่าหรือไปเซ็นโอหรือเปล่าต้องบอกนะครับว่าเป็นวันที่คุณขับออกจากโชว์รูมนั่นแหละครับวันที่คุณอยู่โชว์รูมและขับรถออกมานั่นแหละนั่นคือวันที่ออกรถที่ถูกต้องเลยนะครับเพราะนั้นต้องยึดวันนั้นเป็นหลักนะครับตามตำราโบราณเขาบอกเลยนะครับว่าส่วนใหญ่ให้ออกรถวันจันทร์หรือวันศุกร์แต่ต้องไม่เป็นกาลกินีของวันเกิดนะครับแต่ที่สำคัญผมบอกนิดนึงเลยตามหลักโหราศาสตร์สิบลัคนาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะห้ามออกรถตรงกับวันพุธเพราะว่าวันพุธเนี่ยอังคารเป็นกาลกินีครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อห้ามเลยนะครับสำหรับผมถ้าท่านดูอยู่ท่านฟังเลยนะครับห้ามออกรถวันพุธและวันเสาร์นี่ท่านจำให้แม่นเลยหมอดูคนไหนให้ฤกษ์ออกวันพุธกับวันเสาร์ออกรถท่านห้ามออกเด็ดขาดจากประสบการณ์ชนเจ๊งยับซ่อมหนักทุกคนทุกรายเอาละท่านรู้เบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะครับขั้นต่อมาผมขึ้นตารางทักษะจะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หกครับซึ่งต้องบอกว่าท่านที่เกิดวันอะไรห้ามออกรถวันไหนเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยนะฮะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับห้ามออกรถตรงกับวันศุกร์ครับต่อมาเลยนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ห้ามออกรถตรงกับวันอาทิตย์ท่านที่เกิดวันอังคารครับห้ามออกรถตรงกับวันจันทร์ท่านที่เกิดวันพุธครับห้ามออกรถวันอังคารวันพฤหัสครับห้ามออกรถวันเสาร์ครับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับห้ามออกรถวันพุธครับแล้วก็ที่เกิดวันเสาร์ครับก็ห้ามออกรถวันพุธเช่นเดียวกันนะครับนี่คือหลักการง่ายๆที่จะอธิบายก่อนแต่อย่างไรก็แล้วแต่เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับตามหลักวิชาโหราศาสตร์สิบลัคนาโดยทั่วไปท่านเกิดวันอะไรก็แล้วแต่ห้ามออกรถวันพุธครับอันนี้ห้ามโดยเด็ดขาดเลยตามวิชาโหราศาสตร์สิบลัคนาเขาห้ามออกรถวันพุธทุกกรณีแล้วในตำราโหราศาสตร์ของอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าห้ามออกตรงกับวันเสาร์นี่เป็นข้อห้ามเลยเพราะอังคารเป็นคู่ศัตรูกับเสาร์นะครับห้ามเด็ดขาดเลยพุธกับเสาร์อันนี้ห้ามออกนะครับพอเรารู้เรียบร้อยแล้วนะครับคือวันไหนห้ามออกเรามีวิธีการหาวันมงคลอย่างไรสำหรับหลักการง่ายๆของการหาฤกษ์ข้อแรกให้คุณดูวันไหนที่ไม่ดีแก่ตัวคุณก็อย่าไปออกแล้วก็อย่าออกตรงกับวันพุธแล้วก็วันเสาร์เป็นอันขาดนะครับข้อที่สองครับก็คือวันที่ออกรถห้ามออกรถตรงกับวันพระเป็นอันขาดนะครับยิ่งเป็นวันพระที่ตรงกับแรมสิบสี่ค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำเนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับเมื่อได้วันเวลาที่ออกรถมาแล้วก็ดูช่วงเวลาในการออกรถนะครับซึ่งเวลาออกรถเนี่ยแต่ละโหรเนี่ยก็จะคิดเวลามาไม่เหมือนกันนะฮะทางจีนกับไทยเนี่ยก็แทบจะไม่ตรงกันเลยนะฮะแต่ถ้าคุณมีโหรที่นับถืออันนี้ก็ให้เขาไปหาได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าขี้เกียจหายปวดหัวยึดหลักออกวันจันทร์หรือวันศุกร์ก็พอแต่อย่าเป็นกาลกินีของวันเกิดท่านนั่นก็คือท่านที่เกิดในวันอังคารกับวันอาทิตย์ห้ามใช้วันจันทร์กับวันศุกร์แต่ให้ไปออกรถในวันพฤหัสอันเนี้ยจะดีมากเลยนะครับแต่ก็อย่าตรงกับวันพระนะครับเป็นไปได้คนออกรถช่วงเช้า ถือว่าเป็นฤกษ์ดีเลยนะครับเอาละเรามาสู่ฤกษ์ดีประจำวันสำหรับการออกรถนะครับท่านที่ได้ฤกษ์ออกรถตรงกับวันจันทร์ควรที่จะเป็นช่วงตอนเช้า หกโมงสิบเก้านาทีถึง สิบโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับถ้าจะออกช่วงบ่ายของวันจันทร์ก็คือ สิบหกจุดหนึ่งเก้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเก้า นะครับวันพฤหัสบดีนะครับภาคเช้า สิบโมงสามสิบเก้า ถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้า นะครับภาคบ่าย สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเก้า นะครับวันศุกร์นะครับภาคเช้าควรเป็น สิบจุดสามเก้า ถึง สิบเอ็ดจุดสองเก้า ครับภาคบ่ายควรเป็น สิบสามจุดสามเก้า ถึง สิบสี่จุดห้าเก้า นะครับเมื่อรู้เวลาแล้วอย่างนี้นะครับวิธีการคือท่านไปนั่งที่รถท่านเองก่อนนำพวงมาลัยมาคล้องแล้วก็สวดมนต์ด้วยคาถาอิติปิโสหรือคาถาอะไรก็แล้วแต่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วในช่วงและเวลาเลิกอย่าให้เกินก็ขับรถออกมาเลยนะครับโดยการเหยียบคันเร่งด้วยเท้าซ้ายเป็นอันแรกก่อนเลยยังไม่ต้องเข้าเกียร์เหยียบด้วยเท้าซ้ายก่อนนี่เป็นการเอาเคล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงเข้าเกียร์แล้วก็เหยียบด้วยเท้าขวาค่ายท่านถนัดออกไปเท่านี้แหละครับก็จะมีโชคมีลาภอย่างชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเลือกสีรถการเลือกฤกษ์ออกรถวันไหนจึงจะรวยออกรถวันไหนจึงจะโชคดีนะครับผมได้บอกอย่างละเอียดไปเรียบร้อยแล้วท่านสามารถหาได้ด้วยตัวท่านเองได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับ kritconfirm มีสิ่งดีมามอบนะครับนี่คือนาฬิกา kritconfirm รุ่นเหนือดวงนะครับราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับด้านหน้านี่ครับจะมียันปากวนหรือกระจกแปดเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นกระจกที่เรียกได้ว่าคนจีนเชื่อในด้านการแก้สิ่งอัปมงคลแก้อาถรรพ์กันผีกันสิ่งอัปมงคลต่างๆได้เลยนะครับด้านหลังก็มียันมหาอุดสุดยอดดวงดีตามหลักโหราศาสตร์ครับและมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือเป็นคาถาเงินล้านด้วยนะและที่สำคัญครับท่านใดที่สั่งซื้อในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้เลยนะครับเอาไปเลยครับพระขุนแผนของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะปลุกเสกเดี่ยวสองวาระเลยนะครับมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ให้ไปเลยนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อนาฬิการุ่นพิเศษโคตรเศรษฐีนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรับไปสองอันมีหลวงพ่อปานรุ่นสองให้ด้วยเลยนะครับต้องบอกว่าท่านใดที่อยากจะหาของเสริมดวงในช่วงปีใหม่นะครับหรือนำไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าจะมอบรางวัลให้กับตัวเองอย่าลืมนาฬิกา kritconfirm Watch นะครับราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ